เขาร้องไม่ได้อยู่แล้ว ไหนแฟนคลับน้องเอมชูมือนิดนึงโอ้ ร้องร้องได้ไหมคะ
ไม่ได้
วันนี้ต้องช่วยร้องแล้วแหละ
ครับช่วงนี้พบกับน้องเอมครับ
ค่ะ
สาวธิดาติ้งสินชัยครับ
บังไหมอ่ะ
อันนี้มา
มันไม่ชัดอะ
มา
กูไม่ได้เล่นไม่เอาอย่า
เร็ว
เอาให้เห็น
เร็ว
ร้อยหนึ่ง
มายืนข้างหน้าเร็ว
เอ็มจับบิงโกให้หน่อย จับบิงโก จับบิงโก
ฮัลโหลฮัลโหล
เล่นบิงโกก่อนเล่นบิงโกก่อน
ได้ค่ะได้
เล่นบิงโกก่อน
ใครร้องได้ก็ช่วยร้องได้นะคะ
มองตาก็พอรู้ใจอยู่ดูเธอเดี๋ยวก็
ร้องคล่องกว่าอีก
ชนฉันเองเริ่มใจอ่อน แต่ยังเอาไว้ก่อน อย่าเพิ่งใจร้อน เก็บมันคืนดีๆไปนานๆรู้สึกดีที่มีเธอนะ รักที่มีให้กันหากว่าเธอมั่นใจคนนั้นคือฉัน ช่วยรอสักนิดได้ไหม ขอเปิดใจไม่ขอเปิดตัว ขอชัวร์ในหัวใจ หากว่าเธอคนเดิมจะไม่เปลี่ยนไป ยังไงก็พร้อมจะรักรักเธอ
ให้เวลายืนยันหัวใจของเรา มีกันและกันก็เพียงพอพอเพียงในวันนี้ อะไรที่มากกว่าเวลาคงจะช่วยต่อ เก็บมันเอาไว้ก่อน อย่าเพิ่งใจร้อน
เก็บมันคืนดีๆไปนานๆรู้สึกดีที่มีเธอนะ รักที่มีให้กัน หากว่าเธอมั่นใจคนนั้นคือฉัน ช่วยรอสักนิดได้ไหม
เหรอ
ขอเปิดใจไม่ขอเปิดตัว ขอชัวร์ในหัวใจ หากว่าเธอคนเดิมจะไม่เปลี่ยนไป ยังไงก็พร้อมจะรักรักเธอ ให้เวลายืนยันหัวใจของเรา It's how I feel, you know I can hide that แต่ขอเวลาสักนิด can you provide That ไม่ว่าจะวันนานเท่าไหร่ก็รอนะ แต่ชีวิตมันสั้นอย่าปล่อยให้รอนาน Yeah, that's all I want is you now, you now. So just be patient and wait, 'cause love is never too late. So if it's meant to be, then it's you and me. รู้สึกดีที่มี เธอสักนิดได้ไหม ขอเปิดใจไม่ขอเปิดตัว ขอชัวร์ในหัวใจ หากว่าเธอคนเดิมจะไม่เปลี่ยนไป ยังไงก็พร้อมจะรัก รู้สึกดีที่มีเธอนะ รักที่มีให้กัน หากว่าเธอมั่นใจคนนั้นคือฉัน จะรอสักนิดได้ไหม ขอเปิดใจไม่ขอเปิดตัว ขอชัวร์ในหัวใจ หากว่าเธอคนเดิมจะไม่เปลี่ยนไป ยังไงก็พร้อมจะรักรักเธอ ให้เวลายืนยันหัวใจของเรา
อะไรอ่ะ เห็นนะโต๊ะหนึ่งทำโต๊ะหนึ่งทำโอวัลตินอีกโต๊ะหนึ่งก็ อะไรกันโต๊ะนั้น
ไม่ได้ยิน
ขา
จับบิงโก
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
จับบิงโกได้ไหมจับบิงโกจับบิงโกค่ะ
อะไรนะ เดี๋ยวก่อนจับบิงโกต้องเดี๋ยวก่อน ก็วันนี้ไม่ได้มาคนเดียวนะคะ จาก True Fantasia ก็มาถึงสามคนเลยก็ขอเชิญพบกับสุดหล่อในวันนี้เลยหล่อน้อยกว่าเอ็มนิดนึง ขอเชิญน้องเลยค่ะ
โอเคสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ